วันนี้ ของใหม่ของสวย อันนี้ลูกค้าหรือลาล่า
ลูกค้า พี่นิดป่ะ
พี่นิดปะ
ถ้าฉันให้ลาล่าไปพันเดียว
เอาเมื่อกี้ไม่เอาไปด้วย มุกเมื่อกี้สปอร์ตมาเมื่อกี้พี่นิดก็อยู่นนท์นะ
ฮะ
พี่นิดไม่ใช่คนขายนะแต่พี่นิดเป็นคนมาเอาของให้น้อง
เอ้าเหรอ เอาฉันนึกว่าขายนะเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าน้องเขาไปขายที่ตามโรงพยาบาล
สวย สวยจัด สวยจัดเลยจ้า สวยไม่ไหว นี่ป้ายใหม่จ้า เกือบปีแล้ว โอ้โห โอ้โห
แต่จริงๆตอนนั้นเราก็ขายอยู่
ฮะ
ตอนนั้นเราก็ได้มาไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยสิบเดือนแล้วมาทีหนึ่ง
เออ
เดือนแล้ว
โพลีสาวอวบจ้า
เนี่ยแม่เสือสาวพราวเสน่ห์
โพลีผ้านิ่มผ้าเด้งผ้าบางนะจ๊ะ
นิ่มนิ่มเด้งเด้งบางบาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอย่างคุณพี่
ป้ายส้ม สองกระสอบเท่าไหร่อะคะ
สองพันห้า คูณสองห้าพัน
เป็นห้าพัน เขาฝากถามว่ามันมีส่วนลดค่ะสองสอบ
อุ้ยของไม่มีขายแล้วนะ
แต่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
อันเนี้ย
โอเค
ไม่รู้จะได้โปรล็อตสุดท้ายหรือเปล่านะ ของหมดสต็อกเกลี้ยงเลย
ค่ะ
นี่ สวยๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพี่ๆ ใครเข้ามาแล้วสั่งเลยนะ กระสอบน่ารักมากเลยอะ เนาะ
ตัวนี้สวย
สวยเหรอ
สวยสวย
เนี่ยลายวินเทจมากเลย อันนี้เป็นงานเกรด A นะจ๊ะ เป็นงานสาวอวบนะพี่จ๋า ผ้าบางผ้านิ่มผ้าเด้ง
หรูหรามากตัวนี้
รีด เดี๋ยวรีดให้ดู เห็นอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นทรงค่ะพี่ เนี่ย ผ้ามันจะบางๆอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะแบบเหมือนชีฟองโอ้สวยจังเลย โอ้ย
โอลีชีฟองรวมบางรวมผ้าบางนะคะ
รวมผ้าบาง เนาะ ฉันว่ารวมผ้าบาง สวยอ่ะ ดูดิ เกรด A ใหม่มากเลยพี่
ผ้าใหม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม แถมไปหนึ่งตัว อะไรวันนี้รวยร้องเสียงดังมากอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ น่ารักมาก
สวยนะจ๊ะ
ป้ายห้อยอยู่เลยพี่
สวยพี่ ใครขายงานแฟชั่นสาวอวบอะค่ะ แนะนำนะ สาวๆออฟฟิศข้าราชกงข้าราชการพี่ได้หมด เลย สีพื้นก็สวยนะ
อืม ใครรับรีวิวจัดเลยนะคะ
ส่งฟรี สองพันแปดร้อย นะพี่ โว้ย
ป้ายห้อยอ่ะติดป้ายห้อย
ผ้าสะอาดเนาะ
อืม
พี่รอของมาสิบเดือนนะ เกือบปีนะคะ รุ่นนี้นะ
แขนกุดก็น่ารักนะ
อุ้ย โอ้ย เธอ ระวัง
น้องมารวยครับ
อุ้ย ตัวนี้สวยจังเลยอะ ป้ายห้อยอยู่เลยอะ โอ้ย ผู้ดิบผู้ดี พี่ดูจ้ะ ป้ายห้อยอยู่เลยพี่ ผ้าสะอาดเกรด A สวยๆเลย นี่ ใครสนใจรีบสั่งได้เลยนะทุกคน ใครชอบผ้าบางนะคะ นี้เป็นแบบรวม
ตัวนี้น่าจะแบบทำราคาได้แบบหลายบาทเลยอะ
สั้น
ตัวนี้น่ารักมากค่ะ
พี่ไม่ทำตกกันแหม
อะไรอะตัวมันก็สวยนะพี่แต่ไม่แบบมันขึ้นแขวนไม่ได้
ดูดิ ดูพี่ดูดิ เป็นชิ้นเป็นอันมากนะ ไม่ใช่เปิดมาแล้วแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะ สวยไหม
สวยนะมันน่ารัก
นี่คือชีฟอง ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ ส่งฟรีรีวิวของเพิ่งลงเมื่อเช้าเลย อ้าว
ส่วนตัวนี้น่ารัก
กิจได้ ได้รับผ้าสาวอวบอ้วนแล้วนะคะ มีสองร้อยหกสิบสามตัว
ว่าไง
ตัวเปื้อนแค่ห้าตัวค่ะ อุ้ยขอให้ขายดิบขายดีนะคะคุณพี
ขอบคุณค่ะสำหรับรี่วิว
สวยค่ะ รับได้นะพี่ๆ ใครจะเอากระสอบนี้รับได้บอกเลยงานสะอาดค่ะ เป็นงานเกรด A เลย ส่งฟรีรีวิวด้วยนะจ๊ะ ถ้าเป็นเกรด A เนี่ย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อย เดี๋ยวเอาหุ่นมาใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต น้องๆเขาเคลียร์หน้าร้านกันก่อน พี่เมย์เดี๋ยวเอาหุ่นมาใส่เลย
ไซส์ M มุกอะพี่เมย์
หุ่นไซส์ S มา
หรือไซส์มุก
โอ้ยดูดิ สีดำก็คือดำผู้ดีตัวนี้เป็นผ้าชีฟอง เนี่ยพี่สวยอ่ะ สีดำคือดำสวยเลย อืมตัวนี้ดอกสวยจัง
เชิ้ตก็วินเทจนะ
อืม อุ้ยกำไรอ่ะพี่
อุ้ยขอโทษทีนะมัน
กำไร
อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
ขอโทษทีมารวยเหรอ
เป็นลูกปัดน่ารักจัง
ดูนางทำหน้าดิ
รวยบอกแม่ครับ แม่ไม่เห็นรวยหรอ รวยตัวใหญ่ขนาดนี
มันนั่งใกล้ตรงนี้นะ
้ โอ้โห two-tone แม่เสือ two-tone แม่เสือ two-tone น่ารักมากพี่จ๋า งานเมกานะ เป็นเสื้อแฟชั่นสาวอวบเมกานะคะ พี่ดูสี two-tone สวยมาก เอาตัวไหนใส่หนูเธอเลือกให้หนูหน่อย เอาลายดอกไหมล่ะ
เอาลูกไปก่อน สีม่วง
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะพี่จ๋า
สีม่วงสวย
ราคาเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย คุณพี่ เป็นเกรด A เลยนะ เกรด A เลยนะจ๊ะ ออกผ้าบางเยอะเนาะ
อืม
ออกผ้าบางเยอะนะ ใครที่ชอบนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ยชีฟอง
เนี่ย ชีฟงชีฟอง ลูกค้าแยกทำราคาได้อีกนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้ก็ชีฟองเนี่ยพี่
สี่สิบห้าโลนะ
อุ้ยดูดิ ดอกน่ารักใช่จัด รับรีวิว ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูคุณพี่
ใช่ อุ้ยคุณพี่บอกเลยเอาไปกำไรระวังเก็บเงินไม่ทันนะ ดูดิสวยๆเลย คัดหัวผ้าขายนะ ก็กำไรแล้วพี่ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยอะ
ป้ายติดป้ายห้อยหลายตัวเลย
เกรด A อะ
อืม เนี่ย
ยังไงก็กำไรนะพี่ ถ้าเป็นเกรด A อะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยนะคะ ผ้าเขาเป็นชิ้นเป็นอัน อย่าบอกนะใส่เองตัวนั้นอะ <laughs>
ใส่เป็นขายาวไงพี่เนท
เออ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ว่าคนแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
อย่า อย่าพูดมันสะเทือนใจ
โอ้ยแม่เสือสาวโพไอ้นี่ชีฟองนะอย่างสวยเลย
โดนสองคนเลย
ใครอะ
เธอไง
โอ้โหหาเพื่อนอ่ะ
ขาย มุก
เฮ้ยงงมันหาเพื่อนอ่ะ
เออ จะบอกว่าขายาวอยู่นะลองดูไหม
ขายาวอะไรวะ
อุ้ยสีน้ำตาลผู้ดิบผู้ดีข้างหลังเป็นจีบค่ะ ป้ายห้อยอยู่เลยตัวนี้ ราคา สองพันแปดร้อย คุณพี่ มีไม่เยอะนะคะ มีแค่เก้าลูก ตอนนี้ออกไปหนึ่งแล้ว เหลือแปดลูก รอของนานมากๆ เกือบปีเลยนะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งนะคุณพี่ เกรด A เลย เสื้อแฟชั่นสาวอวบ โอ้โหตัวนี้น่ารักมากเลยอะเธอ
ลายสูงเลย ใหม่เนี่ยพี่สะอาดนะ
เนาะสะอาดเลยเนาะเสื้อแขนกุดตัวนี้น่ารักมากเลยอะดูดิพี่ อันนี้เรียกผ้าชีฟองปะ
น่าจะใช่
เนาะผ้า
เป็นผ้าบางอะค่ะ
บางๆน่ารักอะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยรุ่นนี้ขายดีมีกำไรแน่นอนจ้า
แต่มันใหม่มากเลยนะ ของนี้เดทได้เลย
น่ารักอุ้ยป้ายแบบป้ายเป็นพวงเลยอะเธอ
อืม
งานสาวอวบอกก็จะอยู่ประมาณ สามแปดถึง สี่สี่ สี่หกเนาะ
อืมโอ้เธอต้องแพ้สีนี้แน่เลยเอาไปอย่ามาพูดไป
รู้ดีอะ
นี่น่ารักว่ะ
แค่สีเหลือง
พูดดีพูดลากมากดี วันนี้พูดลากมากดี
รีด เดี๋ยวรีดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
เนี่ยตัวนี้มันทำราคาได้เอาไปโชว์
ว่าพอเรารีดออกมาแล้วมันจะสวยขนาดไหน
สีดำแต่ทำราคาได้เลยอะ
เนี่ยชีฟองพี่ อันนี้ก็สวยนะ
สีดำก็น่ารัก
อุ้ยตัวนี้ผู้ดิบผู้ดีมากเลยอะโอ้โห เอ็นยังอยู่ คือยังไม่ได้ใส่เนี่ยพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้ผู้ดีมาก
โหแดงแดงแล้วป้ายติดป้ายห้อย
โอ้ยตัวนี้ผู้ดีมากเลยอะ อุ้ย อันนี้เป็นแบบออกยาวๆ โอ้โหตัวนี้สวยว่ะ
นี่ ลายวินเทจ
สวยเนาะ
ลายลายก็ไปคัดแยกเอานะพี่นะมันรวมรวมมาให้ สีพื้นก็มี จะหาว่าเออมีแต่ลายเหรอไม่ใช่
มีหนึ่งกระสอบมันมีทุกสไตล์เลย เวลายกกระสอบนะคะ
สีพื้นก็มี
อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นแบบเนี่ยพี่ แขนอย่างเงี้ย ใส่มุกเลยอะ ยก ผู้ดีลายสวยของจริงลายสวยเลย นี่ก็ลายเสือแบบเสือเล็กๆอ่ะพี่ อันเนี้ยดูดิ ต้องรีดค่ะ รีดขึ้นมาเราจะเห็นทรงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกระสอบมันจะยับยับ แต่รุ่นนี้ใครบอกเลยนะ ไม่ต้องซักเลย เพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างสะอาดเลยอะ แต่ใครจะซักก็ได้นะ แต่ใครคิดว่ารีดอย่างเดียวก็ได้ละรุ่นเนี้ย นี่เรียบหรูดูดีดำชีฟอง โอ้ยน่ารัก ตรงนี้สีขาวๆนี่คือลายเป็นลายปัก โอ้ยเธอดูดิ
อะไรอันนี้ใส่หุ่นให้พี่หน่อยปะพี่ไปใส่ไม่ได้
เป็นปัก สีพื้นก็สวยดูดิ เป็นแขนแบบอย่างเงี้ย
สวย
แขนกระดิ่งเหรอ
ดอกดอก
ลายจงลายจุดเธอดู พี่น่ารักมากเลยอะตัวเนี้ย อุ้ยชอบ อยากให้เห็นผ้าใกล้ๆนะพี่
เสือ
แม่เสือ ใครจะสั่งรีบสั่งนะคะ โอ้ งานอะไรพี่จิตตา เสื้อสาวอวบค่ะ เสื้อแฟชั่นสาวอวบเกรด A สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ใครชอบผ้าบางรุ่นนี้เล่นได้เลย โอ้โห ตัวนี้สีแดงแต่ว่าข้างในเขามีซับเลยอะ มันหมุนทางไหน
สองพันแปดค่ะพี่สองพันแปดจ้าเกรด A จ้า
โอ้โห สีแดงตัวนี้
สั่งเลยสั่งได้เลยนะพี่ของมีน้อยนะคะรุ่นนี้มาไม่เยอะ
มาเร็วหมดเร็วนะจ๊ะ แล้วรอของคือนานนานพี่ เธอตัวนี้สวยปะ
อืม
มันจะเห็นปะวะ ฮะ
เห็นไหม
เอาขึ้นไหม
อืม
อ้าว ลูกค้ามาเต็มเลย สองพันแปด พี่แต้ว สองพันแปด เกรด A นะพี่ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวแครีดแล้วก็ให้ดูนะคะ ใครมีเวลาว่างนะคะ ดูไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ค่ะ แต่ใครคิดว่าเฮ้ยฉันขายอยู่แล้ว สั่งได้เลยเกรด A มาเร็วหมดเร็วรุ่นนี้มาไม่เยอะนะคะ มาไม่เยอะนะ
อืมแดง แดง
แล้วเดี๋ยวจะแบบโอ๊ยทำไมไม่บอก รู้งี้สั่งดีกว่า คือมันมีละ มันมีหลายคนแล้วพี่ รู้งี้ นี่ ป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะ ไหนนี่ สวยเลย ใครจะสั่ง เอ่อ สองพันแปด ยกกระสอบเท่าไหร่ สองพันแปด มีแต่ผ้าบางเหรอคะ เน้นผ้าบาง ออกผ้าบางค่อนข้างเยอะค่ะ
ถ้าโพลีอ่ะมันจะเป็นสไตล์เนี้ยพี่แต่ถ้าพี่อยากได้ผ้าหนากว่านี้พี่ต้องสั่งรุ่น
ดอกไม้เนาะ
รวมเนื้อผ้าอืม
อันนี้ออกผ้าบางเยอะ
ราคาเดียวกันเลย
อืม
สองพันแปดเท่ากันแต่อันนั้นจะมีผ้าคอตตอนผ้า อะไรแบบหนาๆผ้าฟงผ้าฝ้าย
อืม
แต่อันเนี้ยจะเน้นโพลีแล้วก็แบบชีฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้านิ่มเด้ง
ผ้าบางเนาะ
อืม
ออกผ้าบาง เยอะอ่ะ ใครชอบผ้าบางอ่ะ ให้เล่นรุ่นนี้นะ
บอกพี่ต้องบอกว่าสเปค
สเปคที่ต้องการอะไร
ไหนอืม จะได้เลือกถูกจะได้บอก
ใช่
จะได้บอกถูกนะคะ
แม่เสือตัวนี้สวยจัง รุ่นนี้สเปคก็คือใครชอบผ้าบางให้เล่นรุ่นนี้ค่ะ แม่เสือ เดี๋ยวรีดขึ้นมาจะเห็นทรงนะ ใครอยากถามอะไรอยากดูรีวิวอะไรพิมพ์ได้เลยนะพี่ๆ เราจะได้พูดคุยกันแบบสะดวกเนาะ ตอบโต้ไปมาไปมาเลยนะคะ
แต่สาวไซส์อกใหญ่หน่อยนะ อวบอะพี่อวบใหญ่หน่อยนะ
อันนี้สาวอวบ เนี่ย เรากล้าให้ดูทุกตัวเลยพี่ เกรด เอ งานค่อนข้างสะอาดเลย
ได้ประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยยี่สิบบวกลบจ้ะ
เธอเห็นเลยเหรอเนี่ย สายตาเธอดีมากเลยเนาะ
อืมเห็น
ที่เธออ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
อืมเธอไม่เห็นเหรอ
มันตัวเล็กมากเลยไง ฉันเห็นมันมันตัวเล็กมากเลยแล้วเธอนั่งไกลกว่าฉัน
ฉันกินผักบุ้งเยอะ
เออ พรุ่งนี้ฉันทำผัดผักบุ้งแล้วกัน <laughs> ฉันจะได้สายตาดีๆ
กินผักบุ้งเยอะแต่ต้องเป็นผักบุ้งหมูกรอบนะ
อืม
โอ้
ถ้าเป็นผักบุ้งไม่มี
เฮ้ย
หมูกรอบไม่กินนะต้องเป็นผัดผักบุ้งหมูกรอบนะ
เออเออเออ
เยอะ
ถูกปะ
มากอยากกินกุนเชียงหมูกรอบก็บอกมาเถอะ
เยอะ
วันหยุดนี้แหละเจอแน่วันหยุดนี่แหละเจอแน่
เอาอ่านดิ อ่านดิอ่ะอ่าน เห็นไหม
มีไซส์
เห็นไหม
ไม่ทันมันหายไป
เอาเหรอ อ่ะดูดิ
มีไซส์สาวๆอะไรวะ
สายกลางค่ะ
มองไม่เห็น
ต้องกินผักบุ้งเยอะกว่าหมูกรอบนะ
กลางๆเลยไม่ได้ฉันอยากกินหมูกรอบมากเลยแต่
ถ้าไซส์กลางๆเหรอ
ไม่น่าดูเลยอ่ะชายหมูกรอบต้องหิวเลย
หิวผู้ชาย
หิวคุณชายหมูกรอบ
หิวคุณชาย อ๋อ หิวคุณชาย
ว่าทำไมเป็นแบบนี้วะ
หิวคุณชายหรือหิวอะไรพูดมาดีๆ
ครึ่งโลจะกินคนเดียวเลยครับนะ
ได้อีไขมันอุดตัน มีลูกโลกไหมคะ รับเพิ่มหนึ่งหมด
โลกหมด
พี่โลกหมด
โลกต้องรอก่อน
ตู้น่าจะทยอยเข้าแล้ว แต่แม่งเดี๋ยวก็ไปติดวันหยุดวันแม่อีก
วันแม่
ตู้ออกไม่ได้เลยอ่ะ
วันแม่หยุดนะพี่วันแม่หยุดผูกชีฟองบาง
อืม ตู้ออกไม่ได้ฉันก็ไม่มีของขายอ่ะ
วันแม่หยุดนะมีคนถามอยู่วันที่สิบสองจะมา
หยุดค่ะพี่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เพราะว่าอะไรพี่ขนส่งหยุดหมดเลย ขนส่งเขาก็หยุดกันหมดนะหนูก็เลยหยุดตาม
แม่
เผื่อน้องๆเขาจะอยากจะพาแม่ไปเที่ยวพาแม่ไปทานข้าวอะไรอย่างงี้เนาะ
พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปัก
พอแล้ว
ดวงใจ รู้ไหมคำแรกที่ฉันบอกแม่ว่าวันนี้โทรไป
ไม่อัน
แม่ส่งของมาให้เรานะ ส่งได้เลยไปแล้วไม่มีบ่มแหวนเพชรมาสักวงหนึ่งเหรอโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวไปหยอดตู้ไข่กันบอกแม่
แม
แม่เดี๋ยวไปหยอดตู้ไข่กันนะ
่นี่มีบุญ
เฮ้ยเอาไปไปมุกใส่ชุดไปเนี่ยวันแม่
คุณอันใหญ่หลวง
เอ้ย
พอดีสีฟ้านี่
อันนี้พี่วันแม่พอดีเลย
ตัวนี้น่ารักมาก
เธอดูดิ
อืมหรือเอออะไรตัวนี้ใส่หุ่นให้พี่หน่อยไม่ต้องรีบ
ใส่ของใส่ของก็ไปด้านข้างจะมาทางนี้ทำไม
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอะใส่หุ่นเลย
เอาขึ้นไปดิ
สีฟ้าพอดีเลย
มันเลอะนิดนึง
เออแต่มันเลยนิดนึงแต่มันสวยมากเลยนะ
โอ้ยตรงนี้ฉันฉันชอบตัวนี้จังเลยอะ นี่ผู้ดิบผู้ดีมากเลย
ตัวนี้ก็น่ารักนะนี่
แบบบ้านคนรวยอ่ะพี่โอ้ดูลมดิ บางคนคัดแค่หัวผ้าก็กำไรแล้วพี่ ไอห่างผ้าเขาก็เซลเลย
หมาลายว่ะ
เซลถูกๆเลย เนี่ยป้ายห้อย
หมาลายพี่สวยนะ
เนี่ย
พอเป็นสีดำนี่
สีดำคือมันสวยนะพี่แต่มันไม่ขึ้นกล้อง
เห็นขึ้นกล้อง
แต่ถ้าอย่างถ้าพี่มีหน้าร้านแล้วขายสีดำเงี้ย ลูกค้ามาดูมาสัมผัสเองอะซื้อแน่นอนค่ะ
ในกล้องมันจะมองไม่เห็น
ใช่ เนี่ยสีดำ สองพันแปดอีกหนึ่งร่วม รวมรีวิวเป็นสองลูก อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคเลยขอบคุณค่ะ
อุ้ยเห็นแม่บอกแล้ว ขอให้พี่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องคุณพี่
ไม่ฉันดังป่าวะ
รีรอไม่ได้เหลือไม่กี่ลูกแล้วนะ ใครที่ดูอยู่ก็รีบสั่งได้เลยนะคะ
เอาจริงๆคือขึ้นเต็มราวแล้วไหม
พี่ดูหัวผ้าหนูจะเต็มราวแล้วอะ
อันนั้นก็สวยอันนี้ก็สวยคือจริงๆมันขึ้นได้หมดอะพี่ขึ้น
ใช่
หนูแขวนได้ทุกตัวแหละอืม
แต่บางตัวมันมันมันไม่ขึ้นกล้องไง
หนูเลือกแค่แค่ไม่กี่ตัวพอนี่ขนาดเลือกนะเลือกแค่เอ้ยตรงนี้ไม่น่า
ขึ้นเลยขึ้นเลยน่ารักก็ขึ้นเลยเนี่ยชีฟองเห็นไหมแล้วคือน้องยังป้ายห้อยอยู่เลยอ่ะใครที่ดูอยู่ต้องรีบตัดสินใจนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ใครมีไม่เยอะนะแล้วของก็รอนานนานพี่อือหือเนี่ยจริงๆเนี่ยหัวผ้าก็สวยอุ้ยแล้วดูเชิ้ตน้อยด้วยป่ะ
อืมก็โพลีไง
ออกแนวเชิ้ตน้อยด้วยนะ
เฮ้ยตัวนี้มันไอ้นี่นี่นะ
น่ารักเนาะ
ไอ้นี่ไง
อะไรอ่ะ
อ้าวหุ่นเรามีกี่ตัวสามตัวอ่ะ
สี่สี่
พี่ไง ก็พี่ไง
ห้าห้าห้า
พี่ไงพี่ไงพี่ก็ใส่ดิ
อะไร
โอ้โหเนี่ยตัวนี้ก็สวยเนี่ยพี่
อะไรไม่ได้พูดใช่ไหม
อะไรเองพูดเองก็พูดเลยอย่ามาแบบยิ้มแบบ
ยิ้มกลิ่ม
ยิ้มแล้วมองไปทางพี่มุก
วายทูเค
ยิ้มกลิ่ม เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้นะคะพี่ อาจจะหมดวันสองวันนี้ก็หมดอ่ะพี่ ถ้าใครเห็นไลฟ์อ่ะ แล้วใครรออ่ะ
อาจจะหมดคืนนี้แหละ
เออ
เพราะว่ามันมีแค่นี้
เพราะมันมีไม่เยอะนะคะ เราเป็นงานเกรด A
ฟอเรเวอร์ตัวนี้สวยมากเลย
พี่ โอ้โห Forever ค่ะ น่ารัก
อืมก็สวย
มีน่ารักมากเลยอ่ะ ต้องใส่หุ่น อ่ะ หุ่น
หุ่นหมดเนี่ยไปใส่หุ่นตอนถ่ายรูปไง
เอาไปสิ มันยาวอ่ะ
อารมณ์มินิเดท
อืม
โอ้โหเธอดูกุหลาบดิ
นี่ก็น่ารัก
น่ารักเนาะ
อืม
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้ไม่มีเจ้าของ
รู้จักทุกเพลงเลยเนาะรู้สึกรู้จักทุกเพลงเลยนะรู้สึก
ลองได้แค่นี้แหละ
นี่เป็นเสื้อ
รู้จักทุกเพลง ไม่
นี่เป็นเสื้อคลุมนะคะ
รู้จักทุกเพลงที่ที่มุกร้องไม่ได้เหรอ
เพลงแบบโบราณโบราณอ่ะพี่ อุ้ยน่ารัก
นี่ก็น่ารัก
ป้ายห้อยอยู่เลยเป็นแขนกุด
นี่
อืม สีแบบ
นี่ก็สวย
ติดป้ายห้อยหลายตัวอยู่นะพี่ๆ ใครที่ชอบงานสะอาด ชอบงานที่จับราคาได้ ขายแบบไม่ปวดหัวไม่กังวล ไม่คิดเยอะนะคะ รุ่นนี้เล่นได้เลย แนะนำให้เล่นเป็นเกรด A ไม่ว่าจะป้ายไหนก็เล่นได้เลยนะคะ แต่ขอให้เป็นเกรด A นะ มือใหม่ก็เช่นกันนะคะ มือใหม่ที่ไม่เคยเล่นผ้ามือสองเลยอ่ะพี่ อย่าเพิ่งไปเอาเกรดบงเกรด B นะคะ ให้เอาเกรด A ไปก่อน
อืมเนี่ยน่ารักจังเลย
อืม เนี่ย ป้ายห้อยอยู่เลย
โอ้กรอบคลุม
ใครอยากจัดราคงราคา เฟซเดียวกันกับพี่แอนไวโอเลต อ้าวเธอดูดิ
เออเออเออโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ
สีดำนี้สวยนะ
เนาะ
ที่น่าอยากจะขึ้นอยู่
ได้เลยคุณพี่ โอ้โห ดูดิ ป้ายห้อยอีกแล้ว
รอก่อน
น่ารักจังน่ารัก
ดำก็สวย
เนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
ชมพู
ซี <laughs> ซีฟอง ซีฟอง
ชีฟองผ้ามันบางนะ
อืม
สักคลุมค่ะมารวยเอานี่เลย
อ่ะ ติดกางเกงมาตัวหนึง
แถมไปแถมไป
สีด
เอาสวยอยู่นะอันนี้เป็นผ้าอัดสี
โอ้ย ไอ้รวยเนี่ย
อุ๊ย
โอ้โหตัวนี้เป็นแบบเหมือนเกาะอกข้างในอ่ะพี่
เปลี่ยนชุด สวยนี่ก็สวยเนี่ยแต่แบบ คือสีอะบางทีมันไม่ขึ้นกล้องอะพี่
อืม อันนี้ก็ผ้าน
แต่คือของจริงเขาสวยเลย
ิ่มๆ อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรผ้าพีทเหรอ
ห้าเหล็ก อัดพีซ
อ่ะปะปะปะพาลูกค้าไปดูก่อน
อุ้ย สวยอ่ะไซส์มุกมุกไม่ได้ไซส์เธอเธอไปไหนอ่ะ
เรามาดูกันเลย
เธอเลยเธอ
อะไร
ก็ไซส์เธอนี่
เธอเหมาะ เธอผูกโบหน่อยดิ
รับหนึ่งกระสอบค่ะ อุ้ยกราบขอบพระคุณมากค่ะ
เธอผูกโบนะ
เสียงเป็นอะไร เดี๋ยวจะพาไปชมรับชมนะคะ โอ้โห ดูดิน้องรวยอยากออกกล้อง น้องรวยเดี๋ยวนี้เขามี เอฟ ซี เยอะแล้วก็ จะผ่านเยอะนะคะ
เออเดินไปเดินมาไม่ไม่เข้าใจรวยไปไหน
ได้เลยพี่เอโกจัง นี่ อุ้ยสวยงามอ่ะปะ
ไปสิหุ่นแพท
อุ้ย
รับเลย
อุ้ยอุ้ยขาชน
รับเลยจ้ะ
นี่คุณพี่พอใส่แบบ พอใส่หุ่นมาเขาก็จะแบบ สวยงามแบบนี้นะคะ อย่าลืมเอาไปรีดนะ เห็นไหมคุณพี่พอรีดแล้วเขาก็จะแบบ รีดแล้วใส่หุ่นขึ้นมาก็จะอุ้ยสวยปังอย่างนี้แหละจ้า เอาไปดูกันเลย แต่แค่จะให้ดูหัวผ้าคร่าวๆนะคะ เผื่อพี่ๆทั้งยี่สิบกว่าท่านดูอยู่จะได้แบบตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น
พี่แม่สะบัดให้หน่อยเร็ว เชฟ
อืม แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ รีดแล้วเหรอ
เอาไป
รีดแล้วสวยเลยเนาะ
ไว้ตรงนี้
เออเดี๋ยวเอาไปนี่
อืม
เป็นป้ายขาวเล็กนะคะพี่ รสสแมนแตนมากเลย อะไร ลูกฟูกนี่ไงสองร้อยกว่าบาท
ขุยขุยอะ
ใส่ไปสองทีขึ้นขุยแล้ว
มือหนึ่ง มา สวยกันไหมเนี่ย
ใจ มาคุณพี่ โอ้โห โทรมาอะไรเนี่ย
โอ้โห
อืม กดดูดิมีเสียงไหมมุก
สะดุดไปนะ
สะดุดเลยเหรอ
ค้างไปเลย
หนึ่งเธอ เธอถอย เรามาฝั่งนี้หน่อย
เห็นไหม
ถอยกลับไปนิดเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปทำเอง แป๊บนึงนะพี่นะขอจัดระเบียบหน่อยนะ เธอกดฟังเสียงได้ดีมีปะ ให้มีแต่ปิด มีเสียงไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นมี ฮัลโหล ไม่มี ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อืม <laughs> อ่ะ
แคปเหรอ
อืม ต้องแคปแหละ
เวลานี้อ่ะมีคนโทรหาเธอทุกครั้งเลย
เป็นอะไรวะเนี่ยจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว ซื้อเครื่องสักสามพันกว่าบาทก่อน ใส่ซิม
เอาไว้รับปะเหรอ
เออ เอาไว้รับสายอ่ะ จริงๆ ทุกวันถามมุกดิ แล้วคือเมื่อวานคนดูแบบร้อยกว่าคนน่ะ เธอ
ตอนนี้เป็นเซลล์ของ
เออ คือปังมาก อ่ะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ